หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่สอง ประจำวันอาทิตย์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับวันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะฮะ โดยในเวอร์ชัน Weekend นะครับเราก็จะเจอกันหนึ่งวันก่อนวันเทรดในสัปดาห์ถัดไปนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันอาทิตย์นะประมาณช่วงสักบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับ ส่วนในเวอร์ชันปกตินะครับเราจะเจอกันสี่วันนะครับวันจันทร์จนถึงวันพฤหัสนะครับก็ส่วนใหญ่จะมากันประมาณสักหนึ่งทุ่มเศษๆเป็นต้นไปนะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาดูภาพตลาดหุ้นไทยกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับในสัปดาห์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่ เราเทรดกันห้าวันเต็มๆนะครับตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่แปดตุลานะ ก็เผลอแป๊บเดียวเนี่ยก็จะสิ้นปีกันอีกแล้วนะครับ คราวนี้ในภาพรวมนะ SET Index ก็ถือว่ามาได้ดีนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเราบวกกันไป สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า จุดนะครับก็ ปรับตัวขึ้นประมาณสักสามสิบสี่จุดนะครับ คือถ้าเกิดดูในลักษณะของพื้นที่ภูมิภาคนะครับก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝั่งของอาเซียนนะครับก็มีไทยอยู่ในนั้นด้วยนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับเมื่อเทียบกับฝั่งของเอเชียเหนือนะครับโดยมีเหตุผลที่ช่วยผลักดันเขาอยู่สามข้อด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือว่าฝั่งของอาเซียนเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นฝั่งที่ฟื้นจากโควิด สิบเก้า ช้ากว่าเพื่อนนะ คนอื่นเขาฟื้นกันไปหมดแล้วนะครับฉีดวัคซีนกันไปไกลแล้วนะครับเราก็กลายเป็นกลุ่มภูมิภาคที่ต้องบอกว่า laggard นะครับจากเพื่อนๆที่เขาฟื้นขึ้นของเรื่องโควิด สิบเก้า ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องของโครงสร้างนะครับก็ต้องยอมรับว่าหุ้นในอาเซียนนะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับหรือว่า commodity เนี่ย ค่อนข้างเยอะแล้วก็ใกล้เคียงกันมากนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับฝั่งของราคาน้ำมันดิบเองอย่างเบรนท์เองเนี่ย ก็ยืนอยู่ในระดับสูงนะฮะประมาณสักแปดสิบสองเหรียญ ขณะที่ฝั่งของถ่านหินเองนะครับแม้ว่าจะมีการขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ว่าในภาพใหญ่นะครับราคาถ่านหินนะครับ ที่นิวคาสเซิลซึ่งใช้เป็นตัวอ้างอิงเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับจากสัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหล่านี้นะครับ commodity เหล่านี้มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นนะครับมาเลอินโดไทยเนี่ยมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าฝั่งมาเลเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับเขาก็มีรายได้หลักจากการขุดน้ำมันนะครับอินโดนีเซียเองก็มีเรื่องของถ่านหินเยอะด้วย ส่วนไทยแลนด์เองนะครับก็แม้ว่าเราจะไม่ได้มีเรื่องของถ่านหินกับน้ำมันเยอะนะแต่ว่า ด้วยความที่ว่าหุ้นตัวหลักของบ้านเราอย่างปตท.ปตท.สผ.เนี่ยนะครับสองตัวนี้รวมกันน่ะก็เรียกว่าเกือบๆจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดแล้วนะครับงั้นเวลาพวกของ commodity มันมาดีๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเราอ่ะก็เหมือนจะดีไปกับเขาด้วยนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่สองเรื่องของ commodity ส่วนประเด็นที่สามนะครับฝั่งอาเซียนเองก็ต้องยอมรับว่าโครงสร้างของเศรษฐกิจนะครับมันไม่ได้เป็น เป็นเป็นเป็น growth stock พูดง่ายๆนะครับเราเป็นลักษณะที่เรียกว่า old economy นะครับเรื่องของท่องเที่ยวน้ำมันถ่านหินอะไรพวกนี้นะฮะมันเป็นเรียกว่าธุรกิจเดิมๆนะครับในขณะที่ฝั่งของเอเชียเหนือน่ะ มันจะมีโครงสร้างของธุรกิจเศรษฐกิจที่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เห็นว่าโครงสร้างเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันนะครับซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่ะฝั่งของเอเชียเหนือนะครับที่เป็นโครงสร้างของเทคโนโลยีเนี่ยก็ถูกแรงขายกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับหลังจากตัวของนะครับบอนด์ยิวนะครับพันธบัตรสหรัฐสิบปีเนี่ยถ้าไปสังเกตดูจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมา ขยับขึ้นนะเรียกว่าห้าวันติดๆเลยนะครับตอนวันจันทร์นู้นนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์เนี่ยมันไปปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเพียงแค่ห้าวันนะจาก หนึ่งจุดสี่ เป็น หนึ่งจุดหก เนี่ยนะครับบอนด์ยิวสหรัฐสิบปีเนี่ยถือว่าปรับตัวกันขึ้นมาค่อนข้างเร็วมากเลยนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นการสะท้อนนะฮะว่าภาพของเงินเฟ้อที่อเมริกาน่ะสงสัยมันจะเป็นอย่างที่นะฮะท่านเจอโรมพาวเวลนะประธานเฟดเขาบอกเลยเขาบอกว่าเงินเฟ้อสงสัยจะสูงกันยาวๆนะครับเพราะว่ารอบนี้เงินเฟ้อเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังหลายครั้งคือมันมาจากฝั่งของอุปทานนะครับเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบเรื่องของสายการผลิตที่มันติดขัดกันนะครับมันเลยทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้นนะครับพอต้นทุนสูงปุ๊บราคาขายสินค้ามันก็ขยับขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับงั้นพอภาพของเงินเฟ้อนะครับมีแนวโน้มจะสูงยาวๆแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้หุ้นที่เป็นลักษณะ growth stock นะครับซึ่งเป็นหุ้นเทคโนโลยีต่างๆนะ ก็เริ่มมีความเสียวแล้วว่าจะไม่สามารถที่จะส่งมอบความคาดหวังได้นะครับคือเราต้องไม่ลืมว่าหุ้น growth stock นะมันเป็นหุ้นที่แบกความคาดหวังไว้สูงนะครับคือคำว่า growth อ่ะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันจะโตโตมากโตแรงนึกออกไหมงั้นพอเราคาดหวังว่ามันจะโตมากโตแรงเนี่ยแปลว่าอะไรมันก็แบกความคาดหวังไว้สูง ซึ่งคราวนี้พอภาพเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันแปลว่าอะไรสุดท้ายเนี่ยมันทำให้กำลังซื้อของคนน่ะมันลดลงนึกออกไหมเงินเฟ้อคือเงินอ่ะมันด้อยค่าลงพูดง่ายๆกำลังซื้อมันลดลงฉะนั้นถ้าเกิดว่ากำลังซื้อมันลดลงแบบเนี้ยนะครับไอความคาดหวังที่สูงว่าไอพวก growth stock พวกเนี้ยมันจะไปเก็บเกี่ยวนะครับเรื่องของกำไรกำไรในอนาคตสูงๆได้นะ มันอาจจะทำไม่ได้สูงอย่างที่ตลาดคาดหวังไงเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลให้หุ้น growth stock นะครับซึ่งส่วนใหญ่มันก็คือหุ้นเทคโนโลยีต่างๆนะ มันก็เลยถูกเทขายกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยสอดคล้องนะฮะในทางตรงกันข้ามกับฝั่งของบอนด์ยิลด์สหรัฐสิบปีที่มันขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตลอดทั้งสัปดาห์เช่นกันนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับถ้าไปดูในแง่ของการเคลื่อนไหวนะครับอันนั้นเป็นฝั่งของเรื่องเอเชียเหนือนะแต่อย่างที่บอกคืออาเซียนเราโอเค คราวนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับซึ่งเราอยู่ในอาเซียนใช่ไหมก็ต้องบอกว่าแหมมาได้ถูกใจน้ามากเลยนะครับคือมันมีอยู่ห้าประเด็นนะครับที่ผมมองว่า SET Index ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเคลื่อนไหวได้ดีมากนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของโครงสร้างแท่งเทียนนะครับจะเห็นว่าตั้งแต่วันพุธนะครับพฤหัสศุกร์นะครับจริงๆจันทร์อังคารก็พอได้นะคือ SET Index เนี่ยทำการเรียกว่ายกโลนะครับคือยกจุดต่ำสุดขึ้นต่อเนื่องเลยนะครับวันพุธพฤหัสศุกร์จริงๆจันทร์อังคารอ่ะพอๆกันนะครับแล้วพุธพฤหัสศุกร์อ่ะยกขึ้นมาสวยมากนะครับเพราะการที่แท่งเทียนมันยกโลขึ้นติดกันสามวันแบบเนี้ยถือว่า pattern ค่อนข้างใช้ได้ละนะครับอันที่สองที่ผมชอบคือว่าการเคลื่อนไหวในวันศุกร์เนี่ยนะครับคือวันศุกร์เนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะครับคือใครที่เป็นสายเทรดจะรู้สึกว่า ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเปิดกระโดดเกินไปนะครับเปิดเรียกว่าเปิดกระโดดแบบกระเฮี้ยนกระหือรือจนมันเปิด gap รูเบลเริ่มเหมือนกันตอนวันศุกร์ไง เออแต่ว่าระหว่างวันวันศุกร์เนี่ยนะครับปรากฏว่า SET Index น่ารักมากเลยตอนประมาณสัก สิบเอ็ดโมงอะนะครับคือแกอาจจะแบบรู้นะว่าคนไม่ชอบนะเปิดกระโดดสูงๆอะ ปรากฏว่า สิบเอ็ดโมงอะ SET Index ถอยลงมาถอยลงมาแล้วปิด gap ให้ไงน่ารักมากปิดเสร็จปุ๊บขยับขึ้นต่อเลยเอออันนี้ก็เลยเป็นทำให้โครงสร้างของแท่งเทียนอ่ะมันก็ดูดีไงคือถ้ามันเปิด gap ทิ้งไว้นะเราก็รู้สึกใจไม่ดีนึกออกไหมโอเคเปิดกระโดดนะครับเปิด gap ทิ้งไว้แต่สุดท้าย สิบเอ็ดโมงปิดให้แล้วกลับมาขึ้นต่อแบบเนี้ย เออมันก็เลยเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างดีนะในวันศุกร์นะครับ ส่วนอันที่สามนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังใน อี พี ก่อนหน้าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคือวันศุกร์เนี่ยถ้าจะปิดให้สวยเนี่ยนะครับมันต้องปิดแบบ Miss Universe นะครับก็คือปิดให้เหนือ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ไปเลย แต่ปรากฏว่าเราได้รองชนะเลิศนะเราปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ไงแหม่เกือบปัดขึ้นนะอ่าแต่ก็ถือว่ามาได้ค่อนข้างโอเคละนะครับ ส่วนประเด็นที่สี่เนี่ยนะครับเรื่องของโครงสร้างผู้เล่นนะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่าถ้าไปดูในภาพของสัปดาห์นะครับนักทุนต่างชาติในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นคนซื้อสุทธินะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทกลมๆ ส่วนนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับก็เป็นคนซื้อสุทธิเช่นกันนะครับ หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทนะครับเพราะจะเห็นว่าทั้งฝรั่งทั้งกองทุนในภาพสัปดาห์นะเป็นภาพของการซื้อสุทธิอ่านี่ถือว่าใช้ได้ คราวนี้พอไปดูวันศุกร์อ่าก็เป็นการตอกย้ำเช่นกันนะครับวันศุกร์เนี่ยฝรั่งซื้อไป สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทสุทธินะครับเป็นการซื้อติดต่อกันสองวันวันพฤหัสวันศุกร์ ส่วนนักทุนสถาบันในประเทศนะครับวันศุกร์ก็พลิกจากขายมาเป็นซื้อนะซื้อไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทอ่าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโมเมนตัมของผู้เล่นหลักในตลาดทั้งสองเจ้านะทั้งฝรั่งทั้งกองทุนนะครับในภาพสัปดาห์ดูโอเคในภาพวันศุกร์ดูใช้ได้นะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับที่ทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมามันดูโอเคก็คือเรื่องของมูลค่าการซื้อขายนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมูลค่าการซื้อขายโดยเฉลี่ยของ SET Index เนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทต่อวันนะก็ถือว่าหนาแน่นใช้ได้นะครับแม้ว่าจะลดลงมาจากสัปดาห์ก่อนหน้าประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ระดับสัก เก้าหมื่น กว่าล้านต่อวันนะผมว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ คราวนี้กลับมาดูในฝั่งของหน้าหุ้นนะครับหน้าหุ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ดูใช้ได้เช่นกันนะครับคือมันเป็นลักษณะของการผลัดกันเล่นสลับกลุ่มกันเล่นนะครับโดยมีกลุ่มพลังงานเป็นแกนหลักของตลาดนะครับโดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกลุ่มธนาคารนะครับกลุ่ม Finance ไอ ซี ที เนี่ยนะครับที่เรียกว่า perform ดีในช่วงต้นสัปดาห์นะครับตอนท้ายสัปดาห์น่ะก็มาแผ่วๆพักๆกันก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดอะไรนะครับในขณะที่กลุ่มที่ถูกเทมาก่อนหน้านะครับก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับอย่างกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์ในขณะที่กลุ่มของการเปิดเมืองนะครับเช่นท่องเที่ยวขนส่งค้าปลีกนะครับสื่อต่างๆนะ ก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของความกังวลเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็ตอนนี้ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนต้นสัปดาห์เนี่ยปริมาณน้ำในเขื่อนนะครับโดยเฉพาะในภาคกลางซึ่งเป็นเรียกว่าหัวใจของประเทศนะก็ต้องบอกว่า ยังสูงอยู่นะประมาณสักเก้าสิบปลายๆเกือบหนึ่งร้อยแต่ว่าวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์จะเห็นว่าปริมาณน้ำในเขื่อนในภาคกลางนะก็ค่อยๆถอยลงมาเรื่อยๆนะครับวันศุกร์อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อเช้าล่าสุดนะครับปรากฏว่าน้ำในเขื่อนภาคกลางนะก็ลงมาเหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยนะครับมันความกังวลเรื่องของจะเกิดน้ำท่วมกรุงเทพหรือเปล่านะก็เรียกว่าผ่อนคลายลงไปเยอะมาก ในขณะที่ฝั่งของพายุเองนะครับหมายเลขสิบเจ็ดนะอย่างที่เล่าให้ฟังคือสุดท้ายนะมันก็ม้วนขึ้นไปฝั่งของเวียดนามด้านทิศเหนือจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่มันจะวิ่งเข้ามาที่ฝั่งของภาคกลางภาคอีสานซึ่งน้ำเนี่ยเรียกว่าใกล้จะเต็มเขื่อนแล้วมันก็หายไปก็เลยทำให้ความกังวลในเรื่องนี้ก็เบาลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเทรดกันฟันหลอนะครับสี่วันนะครับวันจันทร์วันอังคารแล้วก็หยุดวันพุธ แล้วก็กลับมาเทรดอีกทีวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันจะมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องนะครับส่งผลกับตลาดหุ้นอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็เป็นประเด็นในประเทศนะครับก็คือเรื่องของการเมืองนะครับคือใครที่ไม่ได้ตามข่าวการเมืองนะก็อาจจะไม่ได้เห็นกรอบเล็กๆนะมีข่าวเล็กๆก็คือว่านายกตู่น่ะแกได้ทูลเกล้านะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สี่ตุลา ซึ่งในร่างแก้ไขชุดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของรูปแบบเลือกตั้งนะคือกลับมาใช้บัตรเลือกตั้งสองใบนะครับนั่นหมายความว่าถ้ากระบวนการเหล่านี้นะครับมันผ่านไปด้วยดีอ่ะก็แปลว่าจิ๊กซอว์กฎระเบียบนะครับของการเลือกตั้งน่ะมันก็พร้อมละแปลว่าพร้อมให้ยุบสภาละนะครับซึ่งในรอบนี้ผมเดาว่าตลาดน่าจะชอบการยุบสภานะคือยุบแล้วหุ้นอาจจะไม่ลงนะเผลอๆยุบแล้วขึ้นเพราะอะไรเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ตลาดหุ้นหรือเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันไปกันแบบไม่ค่อยมีความหวังอะไปแบบเพลียๆไปแบบเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาขึ้นจริงน่ะผมว่าอย่างน้อยน่ะมันก็ทำให้มีความหวังไงแม้ว่าอาจจะได้รัฐมนตรีนายกคนเดิมนึกออกไหมแต่อย่างน้อยมันทำให้ตลาดมีความหวังบ้างว่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าสู่โหมดเลือกตั้งนะผมคิดว่าตลาดน่าจะชอบสำหรับรอบนี้นะอ่ามันจับตาดูเรื่องของการเมืองนิดนึงแล้วกันนะครับในสัปดาห์หน้างั้นหุ้นอะไรที่เป็นหุ้นเกี่ยวเนื่องการเมืองนะอาจจะมีการเคลื่อนไหวแปลกๆนะลองจับตาดูแล้วกันนะครับ ส่วนประเด็นที่สองก็เป็นประเด็นในต่างประเทศนะครับก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนี่แหละนะครับที่อเมริกาน่ะจะมีสองอีเวนต์สำคัญที่สามารถเอามาตีความเรื่องเงินเฟ้อได้นะ อันที่หนึ่งก็คือวันพุธที่สิบสามนะครับก็จะมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อที่อเมริกา อันที่สองคือวันที่สิบสี่นะครับวันพฤหัสนะครับก็จะเป็นเรื่องของรายงานการประชุมเฟดในรอบที่แล้วนะครับก็จะมี ข้อความนะครับความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อออกมาเพราะฉะนั้นในสัปดาห์หน้าที่เมืองนอกนะจะพูดกันเรื่องเงินเฟ้อค่อนข้างเยอะเลยแล้วสิ่งที่เราเห็นเมื่อวันศุกร์คือบอนด์ยิลด์สหรัฐสิบปีเนี่ยขึ้นมารอที่ หนึ่งจุดหก ละนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าไปรวมกับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกาเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยเขามีการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะซึ่งก็คาดว่าจะมีประมาณสัก ห้าแสนตำแหน่งนะครับเอาเข้าจริงออกมาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ไง ก็กลายเป็นว่าตัวเลขแรงงานต่ำกว่าคาดด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ที่อเมริกานะครับเรื่องของนโยบายการเงินเขาดูอยู่สองเรื่องเลยคือเรื่องของเงินเฟ้อกับเรื่องของแรงงานวันศุกร์แรงงานต่ำกว่าคาดนะครับเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับบอนด์ยิลด์มันเริ่มโชว์แล้วว่าเงินเฟ้อเนี่ยสงสัยจะสูงต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในสัปดาห์หน้าน่ะโทนมันออกมาว่าเงินเฟ้อเนี่ยโอ้โหมาจริงนะครับตามที่ประธานเฟดบอกไว้แบบเนี้ยแถมตัวเลขแรงงานก็ออกมาแย่กว่าคาดวันศุกร์อีกแบบเนี้ยนะฮะ มันก็คล้ายๆว่าจะเริ่มมีความหวังลึกๆว่าถ้าตัวเลขมันเป็นแบบเนี้ยนะครับโอกาสที่เฟดเองเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนแผนละอาจจะไม่รีบลด คิว อี ละหรืออาจจะไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยละมันอาจจะมีความหวังแบบนี้เกิดขึ้นได้ไง ซึ่งถ้าเกิดเป็นความหวังแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะมันก็จะดีกับตลาดหุ้นในภาพรวมที่อเมริกานะแล้วมันก็จะส่ง เซนิเมนต์เชิงบวกมาหาตลาดหุ้นบ้านเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากเหตุผลเหล่านี้นะครับผมคิดว่าด้วยความที่ SET Index เนี่ยฟอร์มมันมาดีมากในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงวันศุกร์ด้วยนะครับทั้งในแง่ของโครงสร้างต่างๆเรื่องของการเคลื่อนไหว การสลับกันเล่นนะครับแต่ละกลุ่มอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เรื่องของประเด็นในต่างประเทศซึ่งโทนมันมีมีลุ้นเลยว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะจะยืนสูงๆแล้วก็อาจจะมีความคาดหวังว่าเฮ้ยเฟดอาจจะไม่รีบนะครับลดการผ่อนคลายนโยบายการเงินแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าตลาดหุ้นในสัปดาห์หน้าน่ะน่าจะเป็นตลาดหุ้นที่ดีนะครับแล้วฟอร์มของเซ็ตก็น่าจะยังคงฟอร์มเดิมคือหมุนกันเล่นสลับกันเล่นนะครับโดยใช้หุ้นที่เป็นพลังงานอ่ะเป็นเป็นแกนหลักนะครับในการประคองตลาดนะครับแล้วก็หุ้นที่เป็นลักษณะของการเปิดเมืองไม่ว่าจะเป็นแถวหนึ่งแถวสองแถวสามอ่ะก็คงจะสลับกันมาเล่นนะครับอย่างเช่นแถวหนึ่งก็เป็นพวกของท่องเที่ยวจ๋าๆอย่างพวกของโรงแรมอะไรต่างๆแถวสองก็จะเป็นพวกของ ไอ ซี ที ขนส่งค้าปลีกครับแถวสามก็จะคล้ายๆกับพวกของกลุ่มสื่ออะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะหมุนเล่นกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางนะมันก็น่าจะเป็นลักษณะของการเรียกว่าไซด์เวย์นะครับขึ้นไปด้านบนนะครับโดยมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย หกสิบ จุดนะครับส่วนบริเวณ หนึ่งหกสามห้า นะผมคิดว่าไม่ควรจะเห็นละควรจะเป็นภาพของการเรียกว่าไซด์เวย์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งสำหรับเหลี่ยมการเทรดของวันจันทร์นะก็เป็นภาพง่ายๆเลยนะครับคือวันจันทร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเซ็ตสามารถปิดเหนือ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ได้นะครับแล้วก็ไม่ลงไปทำจุดต่ำสุดบริเวณสัก หนึ่งหกสามห้า นะครับคือถ้าเป็นภาพแบบนี้ ก็จะเป็นการเปิดสัปดาห์ที่สวยเลยสำหรับสัปดาห์หน้านะครับก็คือให้ปิดเหนือ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็อย่าให้เกิดโล หนึ่งหกสามห้า วันจันทร์ก็จะเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็พร้อมที่จะพา SET Index เดินหน้าต่อได้นะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ตอนช่วงค่ำๆครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ